เขาฮักเขาก็ยอง เขาซังเขาก็ว่า คือจั่งบักข้าวเม่าหมาเฒ่าเห่าแต่เขา คันเฮาเฮ็ดดีแล้วเขาสิซังก็ตามซ่าง คันเฮาเฮ็ดแม่นแล้วสิยอหยันก็ตามเขา เขาสิพากันท้วงทั้งเมืองก็บ่ว่า เขาสิติทางคายขายหน้าก็บ่อาย สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนมาปูสาธาละไปจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังกลางแปลงที่ดินแดงไงงองช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยหนังคือเก่ามีชื่อเรื่องว่า เธอฆ่าแบบชาติหน้าไม่ต้องมาเกิดบาดชื่อเรื่อง เรื่องราวก็ได้เปิดขึ้นที่กึมจาออกมาจากคุกหลังจากติดคุกมา สิบสาม ปีค่ะพี่น้องค่ะ โดยที่คู่เบนนั่นล่ะก็มาหับพร้อมกับคนใส่ชุดซันต้ามาร้องเพลงอยู่หน้าเรือนจำข้อหาของเธอก็คือลักพาตัวเด็กน้อยไปทรมานและก็ฆ่าทิมซะ ตอนนั้นเธอเพียงอายุ สิบเก้า ปีเท่านั้นเด้ด้วยความงามของกึมจาก็มีแม่มองเด้บอกว่าอยากให้เธอเนี่ยไปเป็นนางเอกหนัง แต่แม่มองผู้นั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็ให้เงียบไป ก่อนสิเข้าห้องขังอ่ะกึมจาก็ได้ใส่กระโปรงลายจุดเด้ ตอนนั้นเป็นที่นิยมบักคักเลยเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมบักอย่างคัก พอกึมจาเข้ามาในคุกตอนนั้นก็ซอยเหลือนักโทษบักหลาย จนเป็นนักโทษเกรด เอ ละค่ะ แล้วเรื่องเล่าในห้องขังก็เริ่มขึ้นค่ะ โดยมีผู้ต้องหาหญิงผู้หนึ่งอ่าคนแรกที่กึมจาซอยก็ชื่อว่ากิมยังฮี่เด้อค่ะพี่น้องติดคุกห้าปี พอมาฮอดปุ๊บก็ถูกเตะขารับน้องทันทีค่ะ กึมจาเองน่ะก็เข้ามาเป็นหมู่แล้วก็เว้าปลอบใจจนเฮ็ดให้เธอมีพลังสู้ต่อค่ะ ส่วนคนที่สองชื่อว่าโมโซยังเป็นหมู่สนิทอีกคนเด้อพี่น้องก็ถูกติดคุกเพราะว่าปล้นธนาคารมา ส่วนคนที่สามชื่อโฮโซฮีค่ะพี่น้องค่ะเป็นเด็กใหม่เข้ามานี่ก็ถืกอีนางอ้วนน่ะบอกเลยมานี่มาเลียเป็ดน้อยให้กูซะ คนหลายๆอยู่นั่นก็นั่งเลียเป็ดน้อยจนมาแล้วค่ะพอในตอนที่นายอาบน้ำอยู่นั่นอ่างอาบน้ำมันก็อย่าบ่เว้นอีอ้วนนี่ มันก็บอกให้มานี่มานี่มาเลียเป็ดน้อยให้กูจนมาเสร็จกิจละค่ะพอตอนนั้นน่ะอีอ้วนมันสิย่างออกไปก็ล้มหัวฟาดพื้นปึ๊บเพราะว่ากิมจานั่นล่ะค่ะพี่น้องคะเอาสบู่มาถูไว้บนพื้น จนเฮ็ดให้นอกล้มไปเลยค่ะ พอตะกิมจ่าออกมาจากคุกเด้อพี่น้องเด้อก็มาเฮ็ดงานอยู่ร้านเบเกอรี่ร้านขายกาแฟ แล้วก็มานั่งคิดว่าคำสารภาพเจ้าของที่สารภาพไปตอนนั้นน่ะสารภาพว่าจังใด โตกิมจาก็บอกว่านี่มัดมือเด็กน้อยด้วยสายไฟเฮ็ดเป็นรูปโบน่ารัก แล้วก็เอาหมอนปิดหูดังจนขาดใจตายค่ะพี่น้องขาพอแต่ยามมื้อแลงกิมจ่าเองก็ไปนั่งกินเหล้ากับเด็กหลานคนหนึงได้ชื่อว่าวันโมจ่าเองก็บอกว่านี่สิวางแผนฆ่าอีกคนนึง แล้วก็เงียบไป พอตอนนั้นวันโมก็บอกว่าเนี่ยมุ้ยมักกึมจาหลายเด้ ฉันน่ะอยากใส่ชีวิตกับเธอบักคักเลยฉันมักเธอแฮงแล้วกึมจาก็บ่รอช้าค่ะพาเด็กน้อยตอนนั้นนะเข้าไปห้องเจ้าของแล้วก็ซัมมาดิเฮกันอย่างเมามัน ตอนนั้นน่ะกึมจาเองก็ซัมมาดิเฮเด็กน้อยอายุ สิบเก้า ปีค่ะ กินเด็กเป็นอมตะนะคะ แล้วกึมจ่าเองก็บอกความจริงให้วันโมฟังว่าคนที่ลักพาโตไปอีคือครูเบสเป็นคนลักพาโตเด็กน้อยเพื่อสิไปเอิ้นค่าไถ่เด็กน้อยผู้นั้นก็นั่งให้สะอึกสะอื้นบ่เซาจักเทื่อบอกให้เซาก็บ่เซาจนเฮ็ดให้ครูเบสน่ะสูนหลาย จนได้ฆ่าเด็กน้อยคนนั้นทิ่มไป แต่มันก็เป็นความซวยของกึมจาอีกล่ะค่ะว่าเห็นพาเด็กน้อยคนนั้นน่ะนะไปอาบน้ำกึมจาเองก็เลยถูกใส่ความ ตอนนั้นเองก็ต้องรับสารภาพเด้ เพราะว่าครูเบสเองนะจับลูกสาวของเขาไว้และบอกว่าถ้ามึงบ่รับสารภาพนะกูสิฆ่าลูกสาวมึงถิ่มเฮ็ดให้กึมจาน่ะต้องรับสารภาพผิดแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นเลยค่ะ พอเว้าแล้วแล้วกึมจาก็ถิ่มกุญลูกกุญแจให้เลยอ้านี่กุญแจบ้าน แล้วก็บอกว่าเออถ้าอยากมายามใดก็มาเด้อแล้วก็ย่างจากไปค่ะ โตกึมจ่าเองไปเบิกเงินกับเจ้าของร้านเด้เออขอเบิกเงินล่วงหน้าแน่สิไปธุระเจ้าของร้านก็ให้เงินนั้นมา แล้วกึมจ่าเองก็บินไปหาลูกสาวเจ้าของที่รับเป็นลูกบุญธรรมที่บ้านฝรั่งหลังหนึ่งแล้วก็นอนกับลูกสาว เจนนี่เองก็บอกว่าเนี่ยกึมจาฉันอยากอะไปเที่ยวเกาหลีเธอพาฉันไปนำแน่แล้วกึมจาเองเลยตัดสินใจพาลูกมาเที่ยวเกาหลี หลังจากนั้นกึมจาเองก็มาซื้อปืน คนขายปืนก็แนะนำได้ค่ะว่าเนี่ยเวลาสิยิงคนเนี่ยเราอยากเห็นความเจ็บปวดของคนละคนย่านของคนเนี่ยให้เอาปืนก็ไปใกล้ๆแล้วก็ยิงไปไกลๆมันจังสิสะใจเฮาคนขายปืนก็ได้ แล้วกึมจ๋าก็พาจินนี่ลูกสาวเนาะไปเที่ยว แล้วก็ซื้อหมาให้ตัวหนึ่งทั้งสามคน กึมจ๋าวันโม แล้วก็จินนี่ก็พากันเที่ยวกันสามคน ในส่วนตัวคู่เบสเองกำลังกินข้าวกับเมีย เมียเขาก็คือโฮโซฮีหมู่คนที่สามของกึมจานั่นล่ะค่ะพี่น้อง กันกำลังกินข้าวกันอยู่ดีๆเนี่ยเกิดความคึกได้อ้าว แล้วก็ล่ำเมียคาโต๊ะทันทีโต๊ะก็ควยกกเล็กกกเล็กกกเล็กจนถ้วยจนจานสิตกลงค่ะเมียเขาก็บ่ได้เต็มใจพอปานใดดอก แต่ก็ต้องเออซ่างมันเถอะจนเฮ็ดภารกิจจนแล้วแล้วก็นั่งกินข้าวต่อ แล้วบ่มีอิหยังเกิดขึ้นเลยนั่งกินข้าวแบบหมอลำๆต่อจ้า พอพวกหมู่ๆเขาพ้นโทษออกมากึมจาก็ฮ้องขอความช่วยเหลือจากหมู่ๆทันทีให้ไปสืบเรื่องของคุณเบสมาทุกคนก็เฮ็ดตามคำสั่งล่ะค่ะ แล้วครูเบสเองก็บ่ได้น้อยหน้าเด้ค่ะพี่น้องคะก็นำสืบเรื่องกึมจาคือกันแล้วก็ฮู้แล้วว่าเมียของเขาเป็นหมู่ของกึมจาและติดต่อกึมจาอยู่ตลอดเวลาก็ส่งคนไปจัดการกึมจาทันที ส่วนเมียของเขาก็ถูกมาจับมัดไว้คือเก่าล่ะค่ะ ตอนนั้นเองกึมจาเองก็ย่างเล่นกับลูกสองคนนักเลงสองคนก็ถ่าอยู่เด้พอมาฮอดปุ๊บก็จับกึมจ๋าเลยคิดสิฆ่ากึมจ๋าให้ตายพอตอนนั้นปุ๊บกึมจ๋าก็ถึกเตะถึกเตะถึกเตะจนล้มลง แต่กึมจ๋าก็บ่ท่าสาจ้าหยิบปืนออกมายิงใส่ตาจนตายไปเลยคนหนึ่งค่ะ แล้วอีกคนหนึ่งมันก็เอามีดจ่อคอของจินนี่ลูกสาวเขาไว้ แล้วก็ย่างไปย่างไปค่ะ แล้วก็บอกว่ามึงเข้ามาเด้อกูสิฆ่าลูกมึงเด้ โตกึมจาเองกับบ่ย้านได้ถือปืนอยู่ปะนี่ซ้ำมีดเอง แล้วสุดท้ายแล้วกึมจาก็ยิงใส่ปึ้งอ่าเรียบร้อย พาลูกเจ้าของกลับมาเฮือนได้อย่างปลอดภัย ของคู่เบสเองก็นั่งกินข้าวแบบบ่ฮู้ร้อนบ่ฮู้หนาวล่ะค่ะนั่งกินข้าวอย่างแซ่บพร้อมกับเมียของเขาที่ถูกจับมัดไว้ล่ะค่ะพอกินแล้วแล้วก็บ่ฮู้ได้ว่าในนั้นมันมียาสลบสุดท้ายก็หลับคาไปกึมจาก็มาฮอดก็สูนหลายเด้อค่ะก็เอากรรไกรนี่ตัดผมเก็บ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 อ่าตัดผมทรงตามใจกึมจาล่ะค่ะแล้วก็ซอยเมียของครูออกมา ทั้งสองคนจะจับครูเบสขึ้นรถล่ะค่ะแล้วก็มัดไว้ แล้วก็พาครูเบสไปโรงเรียนหม่องหนึ่งที่มันห่างๆค่ะ พอโตครูเบสตื่นขึ้นก็พยายามเอาตัวรอดได้กึมจานี่ก็บอกเหตุผลกับลูกเลย เจนนี่ลูกแม่มีหยังสิบอกก็บอกว่าเนี่ย ลูกต้องยกโทษให้แม่นะ เพราะว่าแม่เนี่ยเอาลูกไปให้คนอื่นก็เพราะว่าแม่ติดคุก คนที่เฮ็ดให้แม่ติดคุกก็คือผู้ชายผู้นี้ล่ะ แล้วแม่สิพาลูกไปส่งกลับบ้านฝรั่งเพราะแม่เองบ่คู่ควรกับการเป็นแม่เพราะแม่นี่บาปหลาย แล้วก็บอกว่าลูกอะถ้าลูกเฮ็ดผิดน่ะ ลูกต้องชดใช้กรรมนะ แล้วกึมจ๋าเองก็บอกว่านี่เจนี่เอ้ยแม่มีความสุขหลายที่อยู่นำลูก แต่แม่ต้องขอโทษเด้อเพราะว่าแม่ต้องเฮ็ดภารกิจเจ้าของให้สำเร็จ แล้วก็ส่งลูกของเขาขึ้นรถไป แล้วที่นี่กึมจ๋าเองก็สิลงโทษครูเบสและที่นี่ก็เอาปืนเล็งใส่ทันทีโอ้ยบ่ยิงดอกมันตายง่ายโพดก็เริ่มทรมานครูเบสโดยการดึงเนคไทอยู่คอจนสิหายใจบ่ออกก็สิตายแล้วก็เริ่มปล่อยปล่อยแล้วก็ตบหน้ายันหน้ากระโดดถีบแต่ก็บ่ให้ตายเลยพี่น้องค่อยๆทรมานไป แล้วก็เอาปืนยิงใส่ตีนทั้งสองข้างครูเบสก็ฮ้องด้วยความเจ็บปวดตอนนั้นกึมจาก็เฮ็ดหน้าตาซื่อๆพอใจหลาย โตกึมจ๋าเองก็ตัดสินใจโทรหาพ่อแม่ เด็กน้อยที่ครูเบสอะฆ่าไปทั้งหมดสี่ศพเด้อพี่น้องฆ่าหลายคักเด็กน้อยพ่อแม่เองก็เสียใจหลายแล้วเปิดวิดีโอเบิ่งโอ้ยมันจะแม่นมันฆ่าลูกกูกูเสียใจหลาย ตอนนั้นน่ะก็มีคนบอกว่าสิฆ่ามันหรือสิปล่อยให้ตำรวจอ่ะมีสองทางเลือกเด้ตอนนี้กึมจาก็บอกว่าทางเลือกแรกเนี่ยเฮาจับไปให้มันตำรวจอ่ะให้ตำรวจลงโทษอันดับที่สองเนี่ยเฮาสิฆ่ามันค่อยๆมันตายไปเองสิเลือกแบบใดก็เริ่มมีวิธีการโหวตกันล่ะค่ะพี่น้อง พอทุกคนก็โหวตได้แล้วว่าสิฆ่าครูเบสเอง แล้วทุกคนก็บอกว่าแล้วไผสิฆ่าก่อนฆ่าหลังตอนนี้ก็เริ่มจับบัตรคิวเด้ว่าคิวใดเป็นคิวแรกคิวใดเป็นคิวที่สองอ่ะจับบัตรคิวแล้วแล้ว กึมจาก็บอกว่านี่มันมีบัญชีหนึ่งที่ครูเบสเองอะนะลักพาโตเด็กน้อยมาแล้วก็เรียกค่าไถ่แล้วสิแบ่งเงินให้ทุกคนเท่าๆกันเด้อ แล้วโตทุกคนเองก็มานั่งตามลำดับคิวและที่นี่ก็ใส่เสื้อคลุมบ่ให้เลือดนะมันเปื้อนเจ้าของ กินเหล้าขาวย้อมใจจักหน่อยนะจ้า แล้วก็แบ่งอุปกรณ์กันโดยใส่มีดใส่ขวานอุปกรณ์ครบมือและยกเว้นปืนเด้อค่ะมันตายง่ายไป แล้วคิวที่หนึ่งก็เข้าไปละจ้า คิวแรกย่างออกมาเนาะก็เลือดเต็มตัวแล้วพี่น้องคิวที่สองก็เตรียมตัวคิวที่สองมีสองครอบครัวร่วมกันไปสี่คนพอย่างเข้าไปฮอดก็ถามทันทีเลยว่าโอ้มึงเฮ็ดลูกกูเฮ็ดหยังแต่ถ้ากูฆ่ามึงแล้วลูกกูก็บ่ฟื้นขึ้นมาแต่ทุกคนก็ย่างเข้าไปเอาแทงซ้ายแทงขวาอ่ะต่างคนต่างแทงล่ะค่ะพอออกมาคิวที่สามก็ต่อเลยค่ะฟ้าวย่างเข้าไปว่าคิดสิฆ่าให้มันตายตอนนั้นลูกสาวก็บอกพ่อพ่อพ่ออย่าฟ้าวอย่าอย่าฟ้าวให้มันตายมันยังเหลือคิวที่สี่อยู่อย่าฟ้าวเฮ็ดให้มันตายก็ค่อยแทงอย่างให้มันทรมานย่างออกมาคิวที่สี่นี่ก็นิ่งแฮงเด้ค่ะพี่น้องคะนั่งนิ่งๆเข้าไปก็ย่างเข้าไปใส่ขวานฟาบจึ๊กเรียบร้อยค่ะตาย พอครูเบสมันตายเรียบร้อยทุกคนก็ซอยกันทำความสะอาดถูพื้นเรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปเป็นหลักฐานว่าผู้ใดสิบ่ต้องฟ้องไผกันแน่นอน แล้วก็พากันมาขุดหลุมฝังศพ ตอนนั้นกำลังสิเอาศพลงในหลุมกึมจาก็บอกว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ก็เอาปืนยิงใส่ศพต่อค่ะ ทุกคนก็ซอยกันฝังศพเรียบร้อยกึมจาทั้งไห้ทั้งหัวทั้งยิ้มโอ้จะพอใจทั้งเสียใจล่ะค่ะ แล้วพอมาฮอดก็เอาเลือดของครูเบสน่ะมาเฮ็ดเป็นเค้กแล้วก็ร้องเพลงว่า Happy birthday to you Happy birthday to you รวมกันปรบมือเป่าเทียนอย่างมีความสุขแล้วก็แจกเค้กอ่ะกินทันทีค่ะ และแล้วมันก็มีคนถามว่าสิโอนเงินเข้าบัญชีแม่นบ่กึมจาก็เลยยิ้มก็เลยว่าแม่นแล้วทุกคนก็ฟ้าวเขียนหมายเลขบัญชีแล้วก็วางไว้ แล้วทุกคนก็ร่วมนั่งระลึกถึงความหลังคิดฮอดลูกเจ้าของ ตอนนั้นเองวันโมก็ย่างเข้ามาในร้าน ทุกคนก็ฟ้าวลุกปะลึงตึงนั่งขึ้น แล้วก็ฟ้าวย่างไปโอ้ยฟ้าวฟ้าวมาเฮือนกันเด้อแล้วก็แยกย้ายกันไป วันโมก็ย่างเข้ามาถามกึมจาว่าสิไปส่งจินนี่อยู่เฮือนมื้อใด แล้วโตกึมจาเองก็บ่ถาสาค่ะฟ้าวแล่นไปหาจินนี่แล้วก็กอดกัน ตอนนั้นหิมะเองก็โปรยปรายทุกคนก็ยืนรับหิมะ แล้วก็บอกว่าลาก่อนกึมจา แล้วเรื่องเล่าของเธอฆ่าแบบชาติหน้าไม่ต้องมาเกิด ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ เจ็ดจุดหก ดาว ได้คะแนนจากบักเขือเทศใส่ตำบักฮุงแสบๆอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ พี่น้องเอ้ย คนเฮานี่ต้องอาศัยพึ่งพากัน คือจั่งปลาอาศัยน้ำ น้ำกะเพิงวังปลา ปลาอาศัยวังเวินจึงลอยล่องน้ำ ทามอาศัยห้วย งัวควายอาศัยแอก ตาแหกอาศัยไก่ต้มจึงได้ต้มจากค้อนซะแล้ว จังได้จังได้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ